สนับสนุนโดย เปปทีน Genius Exam Simulator ทู Premium Outlet Factory Outlet ของแบรนด์เนมระดับพรีเมียม เอส ยี่สิบหก Progress Go แพนเดอร์มาแคร์นวัตกรรมแห่งการปกป้องผิวสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คำพูดนี้ต้องบอกว่าเป็นคำพูดที่ตรงและใช่ที่สุดเสมอคุณผู้ชมค่ะ เหมือนกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ หก ปีกับอาชีพนี้
ครับ
เอาตั้งแต่เริ่มต้นคุณพ่อคุณแม่ท่านมีความคิดเห็นกับอาชีพที่พายุทำนี้ยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนที่สอนให้เด็กปกติกับออทิสติกเนี่ยยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ จะจะโดน feedback กลับมาช่วงสอนว่ายน้ำให้เด็กหูหนวกครับเพราะว่า
อือฮึ
ผมต้องเรียนภาษามือเยอะมาก ผมต้องเรียกว่าเอาชีวิตเข้าไปอยู่กับเด็กหูหนวก
ค่ะ คือแรกเลยล่ะ
แรกเลยครับ เพราะว่าเอาเวลาที่จะเล่นตอนเย็นนะครับ เข้าไปพบกับเด็กหูหนวก
ค่ะ
ผมก็มักจะพาเพื่อนๆหูหนวกซ้อนมอเตอร์ไซค์ครับ ไปทานขนมจีนตอนเย็นกัน
หลังจากเลิกเรียนอือฮึ
ใช่ครับไปเดินโรบินสันกัน เพราะว่าผมมีความคิดอย่างนี้ครับว่าแทนที่เราจะจ่ายสตังค์เพื่อไปหาที่เรียนภาษามือเราก็เอาเงินที่ต้องจ่ายเนี่ยไปเลี้ยงน้องหูหนวกดีกว่า
ค่ะ
และให้เขาสอนภาษามือให้กับเรา
อืม และได้มีปฏิสัมพันธ์กันด้วยนะเหมือนเรามีเพื่อนอ่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่พายุคิดนะคะ
ใช่ครับ
คนรอบข้างล่ะคะ
เอ่อผมค่อนข้างจะโดน feedback กลับมาช่วงที่ทำไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างเช่น
อือฮึอือ
เวลาผมพาเพื่อนหูหนวกไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเสียงรอบข้างบอกว่าไปพาเด็กหูหนวกไปไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
อือฮึ
พาไป ทำเสียหายหายหรือเปล่าพาไปขายบริการมีถึงขนาดนี้เลยนะฮะ
อือฮึ อือ อือฮึ
ซึ่ง
ถือว่าแรงมาก
ถือว่าแรงมากครับ ซึ่งค่อนข้างจะบั่นทอนจิตใจผมเยอะมากนะครับ
อือฮึ
หรือเพื่อนหลายๆคนเขาก็บอกว่าวัยแบบเราเนี่ยต้องสร้างชีวิตหาเงิน เพราะว่าพื้นฐานทางบ้านผมไม่ได้มีฐานะเลยครับ คุณพ่อเป็นแค่ราชการดาบตำรวจนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็เป็น คนถ่ายเอกสารธรรมดานะครับ
อือฮึ
แต่มีครั้งหนึ่งครับผมได้ไปเจอเด็กพิการทางหูคนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กออทิสติกซ้ำซ้อนกับหูหนวก
อืม
ครับ เด็กออทิสติกเนี่ยเราจะพอรู้ว่าในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งในหนึ่งวันของเขาเนี่ยเขาจะคิดในสิ่งที่เขาจะทำเท่านั้น เช่น ถ้าคนไหนชอบมองพัดลมก็จะมองแต่พัดลม
ค่ะ
น้องคนนี้วิ่งเข้ามาหาผมครับแล้วเกาะที่ขาผมทุกครั้ง ซึ่งทำให้ผมมีกำลังใจมาก เขาจะถามอยู่ประมาณสามประโยคว่าว่ายน้ำวันไหน ว่ายน้ำกี่โมง ว่ายน้ำกับครูยุใช่ไหม
งั้นแสดงว่าความสนใจของเขาเนี่ยอยู่ที่ว่ายน้ำทั้งวัน
ถูกต้องครับ ซึ่งผมกำลังคิดว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อตัวเองครับ แต่เรากำลังทำสิ่งเหล่านี้ให้กับใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งถ้าผมต้องหยุดสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยด้วยเหตุผลคือมันมีประโยชน์สำหรับผมเองเนี่ย มันคงเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากครับ
อือฮึ
เราคงหยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เพราะว่าประโยชน์มันยังเอื้อถึงเด็กพวกนี้อีกมหาศาล
อือฮึ
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นในภาคของรายได้ของพายุเองล่ะ
ครับ ครับ ผมสอนว่ายน้ำให้กับเด็กปกตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเด็กปกติเนี่ยที่พอมีกำลังเนี่ยเขาก็จะ มีค่าใช้จ่ายจ่ายเงิน เราก็จะเก็บเงินก้อนหนึ่งนะครับแบ่งส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปช่วยเด็กพิการ เพราะผมต้องยอมรับครับว่าเด็กหูหนวกส่วนใหญ่นะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวไทยภูเขาทั้งสิ้นเลย ซึ่งเขาไม่ไม่มีความรู้เรื่องสาธารณสุขครับเลยเกิดความพิการขึ้นค่อนข้างเยอะในชาวไทยภูเขานะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนผมหลายคนบอกว่าในในในเมืองไทยเนี่ยยังมีคนที่ทำแบบยุน้อยมากทำไมไม่เก็บคอร์สแพงๆ คนทำมีอยู่นิดเดียวเอง เก็บแพงๆเลย
แล้วยุตอบว่าไง
ยูบอกว่าแค่เขาจะซื้อข้าวกินครับพี่แหม่มยังยากอยู่แล้วครับ เสื้อผ้าจะใส่ยังไม่มี
อือฮึ
การเรียนว่ายน้ำเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาลืมไปได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าจะมาคิดสิ่งแพงๆเหล่านี้ให้เด็กเหล่านี้เนี่ยผมว่าเราคงทำได้ไม่ลงคอครับ
อือฮึ อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วพายุอยู่ได้ไหมค่าครองชีพเงินพอที่จะช่วยเหลือครอบครัวไหม
คือผมผมไม่ได้มองในเรื่องของว่าเราจะผมจะได้ร่ำรวยหรืออะไรกับอาชีพสอนว่ายน้ำนะครับ คุณพ่อสอนผมเสมอครับว่าจำได้ไหมเมื่อก่อนตอนที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็อยากจับสโตรกจับสโตรกก็คือว่ายท่าให้สวย แล้วต้องจ้างครูมาพิเศษ สมัยนั้นเนี่ยค่าจับสโตรกชั่วโมงละประมาณห้าร้อยบาท ในปี สองห้าสามแปด ซึ่งแพงมาก
ค่ะ
แล้วคุณพ่อผมเป็นราชการธรรมดาครับไม่ได้มีรายได้ขนาดนั้นพ่อบอกว่าจำได้ไหมที่เคยอยากเรียนแล้วไม่ได้เรียน ถ้าวันนี้สอนใครสักคนหนึ่งแล้วนิ้วมันต้องด้วนไปนิ้วหนึ่งค่อยหวง ถ้าวันนี้สอนแล้วนิ้วมันไม่ด้วน ร่างกายมันยังครบ มันไม่ต้องเสียอะไรก็ให้ไปเถอะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อบอกผมตลอดเวลาครับ
และยิ่งได้รับเป็นโบนัสคุณผู้ชมค่ะกับสิ่งที่สอนไปแล้วเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะมีพัฒนาการที่เห็นด้วยวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องคนหนึ่งซึ่งน้องน้องปายเนี่ยเป็นลูกศิษย์
ครับ ของผม
เป็นเป็นลูกศิษย์ของครูพายุนะคะแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขอต้อนรับคุณณราพรอิสรางกูลณอยุธยาค่ะคุณแม่ของน้องปายค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
ขอบคุณที่คุณแม่มานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้ซึ่งคุณแม่เป็นคนหนึ่งที่ที่พาน้องปายมาเรียนว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะตอนแรกคุณแม่ขาอะไรที่ทำให้คุณแม่เลือกที่จะพาน้องปายมาเรียนว่ายน้ำกับครูพายุ
เนื่องจากว่ามีลูกอยู่สองคน
ค่ะ
คนแรกเนี่ยเรียนว่ายน้ำกับครูพายุมาก่อนนะคะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าครูพายุนี่เขาเขา
อ๋อ
born to be กับอาชีพนี้
อาชีพนี้
ค่ะจริงๆบอกได้เลยว่า born to be กับอาชีพนี้
<laughs> ค่ะ
คือเขาเขามีเทคนิค
ค่ะ
มีมีวิมีวิธีที่จะให้อยู่หมัด
ถ้าอย่างนั้นเราพูดในเคสของน้องปายค่ะว่าน้องปายเราจะจัดให้น้องอยู่ในกลุ่มอะไร
ถ้าทางวิชาการเขาเรียกว่า tactile defensive
อือฮึ
ก็คือเจอสิ่งเร้าและความตื่นตัวสูง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือเด็กขี้อาย
อือฮึ
ไม่ไม่พบปะผู้คน ไม่เอาสังคมม้วน
ม้วนอยู่แต่กับแขนแม่เกาะอยู่แต่กับเอวแม่
ใช่แล้วค่ะ แล้วไม่มีไม่มีการสบตากับคนแปลกหน้า แล้วเราก็ก็กังวลแล้วว่าจะมีผลต่อสมาธิ
อือฮึ
ทีนี้ถ้ามีผลต่อสมาธิแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่ามีปัญหาการเรียนแน่นอนในอนาคตนะคะกังวลตรงจุดนี้ แล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็พาไปพบกับนักกิจกรรมบำบัด
ในครั้งแรกที่ตัดสินใจ พาน้องปายมาเรียนว่ายน้ำเมื่อเจอครูพายุแล้วในวันนั้นเนี่ยน้องน้องเป็นยังไง
ขี้อายมากเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเข้าไปจับน้องลำบากนะครับทีนี้เนี่ยเวลาจับเด็กกลุ่มนี้ต้องจับให้มันให้ให้มั่นแต่ไม่ถึงกับบีบแดงนะครับ
ให้เขารู้สึกไว้ใจเราในระดับในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้เนี่ยเราต้องหาจุดที่สำคัญที่สุดคือเด็กน้องเนี่ยชอบอะไรบ้างนะครับแล้วเอากิจกรรมหรือว่าเอาสิ่งที่เขาสนุกเนี่ยเข้ามาจอยก่อนเพื่อสร้าง first impression ก่อนแล้วค่อยนำไปสู่บทเรียน
ครูพายุสอนน้องปายเป็นเป็นแบบตัวต่อตัวไหมคะ
เอ่อผม
ในครั้งแรก
ผมสอนว่ายน้ำให้น้องปายเป็นกลุ่มครับในครั้งแรกเพราะว่าน้องปายเนี่ยพอมีเพื่อนผมอยากให้เขาได้มีโอกาสอยู่กับเพื่อนคือเรียนเรียนร่วมกันนะครับแต่ในช่วงแรกเราเรียนน่าจะเรียนเดี่ยวนะครับผมยังจำไม่ได้คือนานมาแล้วนะฮะ
อือฮึอือฮึ
เพื่อที่จะฝึกทักษะว่ายน้ำให้เป็นก่อนแล้วค่อยเอามาอยู่ในกลุ่ม
อือฮึ ในวันนี้น้องปายว่ายน้ำได้หรือยัง
ได้สามท่าฟรีกบแล้วก็ผีเสื้อ
ว้าว
ใช่ครับ
ว่ายน้ำเก่งถึงสามท่าเลยเหรอ
ว่ายได้ยาวด้วยครับว่ายประมาณวันละประมาณสองพัน
วันหนึ่งเป็นพัน
เมตร สอง สองพัน เมตรก็คือสองกิโล
ว้าวสุดยอดเลยในฐานะที่คุณแม่มีประสบการณ์ในการดูแลน้องปาย
ค่ะ
หนูแหม่มเชื่อว่าคุณแม่น่าจะมีคำแนะนำสำหรับคุณแม่ท่านอื่นๆที่มีลูกอยู่ในกลุ่มของพิเศษไม่ว่าจะเป็นพิเศษหมวดไหนก็ตาม คุณแม่มีคำแนะนำยังไงบ้าง
ค่ะหนึ่งสังเกตพฤติกรรม
ค่ะ
ตั้งข้อสงสัย
อือฮึ
เมื่อดูพฤติกรรมแล้วเอ๊ะมันเข้าในทฤษฎีที่เขาเขาบอกมาในเรื่องของอาการอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย
มันจะมีอยู่สามข้อนั่นก็คือ
ก็
ถ้าอย่างออทิสติกเนี่ยเราสังเกตง่ายๆนะครับอยู่สามข้อนะครับคือไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้วนะครับเราอย่าเพิ่งไปตกใจครับเราลอง
ค่ะ
มีการตรวจประเมินก่อนนะครับว่าว่าเราจะแก้ไขน้องหรือว่าจะช่วยเหลือน้องในเรื่องไหนได้บ้างและผมไม่อยากให้ใครนะครับที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษนะครับ หมดหวังในตัวเด็กครับผมเป็นคนหนึ่งครับที่มีความหวังในการสอนเด็กทุกๆครั้งเราลองเปิดใจให้กว้างครับแล้วก็เลี้ยงเขาให้ดีนะไม่แน่ครับวันหนึ่งเขาอาจจะทำเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างเหมือนน้องโฟนก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรู้สึกว่าต้องไปปิดกั้นหรือตัดสินใจอะไรแทนเด็กว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นอย่าเพิ่งต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ เป็นคน
นักวิชาการนักบำบัดมาเห็นก่อนแล้วค่อย
ประเมิน
แล้วประเมินผลแล้วเราค่อยๆดูว่าเขาจะต้องเริ่มต้นที่อะไรแล้วมีการพัฒนาการอย่างไร
ค่ะ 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 ค่ะ
การว่ายน้ำนี่มันมันเป็นสิ่งที่ therapy
อือฮึ
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
therapy เด็กได้ดีทีเดียวเหมือนกับพายุเองทุกวันนี้เนี่ยเราเรามีความมั่นใจ
ค่ะ
ครับ
เราทำอาชีพนี้เดินมาถูกทางแล้วก็ด้วยน้ำนี่แหละ
ถูกครับ
ในอนาคตฝันไว้อยากทำอะไรต่อบ้าง
ครับผม มีความฝันนะครับว่าอยากจะ เปิดโอกาสนะครับให้กับเด็กพิการกลุ่มอื่นด้วยนะครับ ในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมจะมีโอกาสได้เรียนรู้ครั้งแรกครับในโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กตาบอดนะครับโดยใช้เทคนิคการจับสัมผัสนะครับที่ที่คิดขึ้นมานะครับเพราะว่าเด็กตาบอดมองไม่เห็นครับการสอนสัมผัสแล้วก็จับสัมผัสให้ทำท่าต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับจะมีเด็กตาบอด
อือฮึ ค่ะ
สามสิบห้าคนนะครับเรียนว่ายน้ำครั้งแรกกับเราในในในเทอมที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ขอบคุณน้องปายด้วยน้องพลอยด้วยนะคะที่มาพูดคุยให้ความรู้กับคุณผู้ชมรวมรวมทั้งตัวพี่หนุ่มแหม่มด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบคุณพายุค่ะ
ครับ
ที่ทำให้เราได้เห็นว่ามันไม่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ว่า
ค่ะ
เราไม่ได้เกิดมาอย่างไร แต่เราเกิดมาแล้วเราจะทำอะไรอย่างไร และที่สำคัญว่าเราจะทำอะไรให้สังคมด้วย เหมือนกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สุริวิภา ช่วง Join Us รายการสุริวิภามีกิจกรรมดีๆ มาร่วมกันทำกับแฟนคลับค่ะ กับโครงการ A Day in Pure Life ที่รายการสุริวิภาร่วมกับผลิตภัณฑ์ S Pure จัดกิจกรรมสำหรับคู่รักคู่หู ร่วมทริปสุขภาพที่ลาทอสคานาสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ตอนนี้เราปิดรับสมัครไปแล้วค่ะ และขอแสดงความยินดีกับแฟนคลับทั้ง สิบ คู่ ที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า และวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมนี้ รายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกมีดังนี้ค่ะ ส่วนภาพกิจกรรมความสุขที่จะเกิดขึ้นทั้งการเรียน drama therapy กับคุณมานพมีจำรัด art therapy กับคุณอัศดาวุฒิเหลืองสุนทร ดนตรีสนุกสนุกจากสินเจริญ และที่พลาดไม่ได้กับการเรียนทำอาหาร ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพของ S Pure จากเชฟนอร์เบิร์ตและคุณป้องนวัด ภาพเหล่านี้เราจะนำมาให้ชมกันในวันศุกร์หน้าค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ เอส เพียว
สำหรับคืนนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามชมรายการสุริวิภา วันศุกร์หน้าเรายังอยู่ที่เชียงใหม่กันค่ะ กับแขกรับเชิญที่เป็นเจ้าของบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก และเป็นครั้งแรกที่เปิดบ้านให้รายการสุริวิภาได้ชมกัน ติดตามได้สี่ทุ่มสิบห้าคืนนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
คือตอนเด็กๆเนี่ยคือเด็กเป็นเด็กเก่งนะคะเป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่นหนามากแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็กระโปรงนี่ก็จะบานมากเป็นกระโปรงผ้าต่อซึ่งเดี๋ยวก็คือดูเชยมาก
ยาวๆเชย